โรงเรียนของพวกหนูเป็นโรงเรียนขนาดเล็กค่ะ ชื่อว่าโรงเรียนบ้านเดื่อ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต4ค่ะ ส่วนที่มาของโรงเรียนนั้น คุณลุงรัฐปราบเสียง ถือว่าเป็นผู้ร่วมตั้งโรงเรียนมาเลยค่ะ
โรงเรียนบ้านเดื่อ ก่อตั้งเมื่อปีพ.ศ. 2520 โดยมีพออิฐคำโท บริจาคที่ดินหลวงพ่อวรธรรมานุกูลเจ้าวัดวัดบ้านเดื่อ มอบเงินจำนวน 7,000 บาท แล้วเราได้โรงเรียนแล้วก็ คิด ช่วยกัน ประชุมวางแผนปรับปรุง โรงเรียน ให้มีการพัฒนาขึ้น
คำว่าเดื่อนั้นเป็นชื่อของต้นไม้ ผลของมันสามารถกินได้ด้วยนะคะ แม้จะเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ชุมชนก็ให้ความร่วมมืออย่างดี
ทางหมู่บ้านก็จะให้ความร่วมมือทุกๆด้านนะคะที่โรงเรียน อย่างเช่นด้านการศึกษาก็จะมีการสนับสนุนจัดผ้าป่าหรือมีสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ในการเรียนการสอน แล้วก็ทุนการศึกษาค่ะ อย่างด้านกิจกรรมต่างๆด้านกีฬา ทั้งชุมชนหมู่บ้านนะคะก็จะมาร่วมแข่งขันกีฬาแล้วก็ มาดูแลนะคะ
มีส่วนร่วมในการร่วมคิดร่วมสร้างร่วมพัฒนา และร่วมกันผลักดัน ให้ นักเรียนได้ครูชาวต่างชาติมาสอนภาษาอังกฤษ ซึ่ง ทางผู้ปกครองได้ ออกค่าใช้จ่ายต่อคน 186 บาทต่อคนต่อเดือนค่ะ
นอกจากให้ความร่วมมือแล้ว ทางโรงเรียนเองก็ได้จัดการเรียนการสอนอย่างดี
รู้สึกภูมิใจที่โรงเรียนของเรา มีการพัฒนาขึ้นช่วยกันคิดช่วยกันทำมาโดยตลอดนะครับ นักเรียนที่ไปเรียนโรงเรียนในอำเภอก็กลับมาเรียนที่โรงเรียนของเรา ทั้งหมดเลยนะครับและในปีนี้ก็ได้มีนักเรียนนอกเขตนะครับบริการเขตมาเข้าเรียนเพิ่มที่โรงเรียนมาเรา5คนอีกนะครับ ก็ยิ่งทำให้เราภูมิใจว่าโรงเรียนของเรานั้นมีคุณภาพ <laughs> นะครับ
อยู่บ้านโพน้อย
เราอยู่ตั้งไกลครับเราอยู่บ้านโพน้อยทำไมเราต้องมา พาหลานมาเรียนที่นี่
ก็รู้สึกว่า บรรยากาศแล้วก็สถานที่สิ่งแวดล้อม คือ รู้สึกว่ามันพร้อมด้านวิชาการอะไรอย่างนี้นะคะ ผลงานของโรงเรียนที่ไป ประกวดค่ะ ประกวดผลงานค่ะ ประกวดแข่งขัน ไม่ว่าแต่ด้านกีฬาหรือว่าด้านวิชาการก็ มีผลงานมาตลอด ก็เลยอยากจะให้หลานมา เรียนอยู่ตรงนี้
แต่ก่อนนั้นพี่ๆเพื่อนๆของหนูไม่ค่อยได้เรียนหรอกค่ะ หรือไม่เขาก็ไปเรียนกันที่อื่น ท่านผอ.และคณะก็คิดหาวิธีเพื่อพัฒนา จนได้ค้นพบสิ่งที่เรียกว่านวัตกรรม
ครับจากที่โรงเรียนเรานะครับ เจอปัญหาก็คือผลสัมฤทธิ์ทางโอเน็ตต่ำมากเราก็เลย ชวนกันนะครับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานคณะกรรมการที่ปรึกษาผู้ปกครองและก็ชุมชน ว่าคิดยังไงดีเมื่อเราเจอแบบนี้แล้วนะครับ มันไม่ผ่านเราจะทำไงดีนะครับสมศรอบ2ก็ไม่ผ่านอย่างนี้นะครับ ก็มาร่วมคิดกันนะครับเมื่อเราร่วมคิดกันได้เราก็ว่าเอาอย่างนี้แหละ สิ่งที่เราจะทำก็คือร่วมคิดร่วมทำร่วมนำเสนอแล้วก็เมื่อได้อะไรมาก็ภูมิใจร่วมกันนะครับนะจึงเป็นที่มาของนวัตกรรมร่วมหลักสี่รอร่วมคิดร่วมทำร่วมนำเสนอและก็ร่วมภาคภูมิใจครับ ผลออกมาก็คืองานวิชาการนะครับเราได้ข้างนอกนะครับมาจัดช่วยต่างๆอย่างเช่นม.ราชภัฏอุบลม.มหิดลอย่างนี้นะครับ ภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับมาช่วยปลูกผักมาช่วย ทำปุ๋ย งานแผนและงบประมาณนะครับเราก็ได้ งบประมาณนะครับ ในการทำหลายอย่างนะครับนะ งานบุคลากร ก็ได้ครูเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็งานทั่วไปนะครับอันนี้ เราสร้างโรงเรียนนะครับด้วยไม่ว่าจะเป็นห้องประชุมอาคารอเนกประสงค์ห้องน้ำห้องป.1 ห้องอนุบาล ห้องพยาบาลห้อง อาคารไม้ด้านบน 456 นะครับ เราปรับปรุงซ่อมแซมด้วยงบประมาณ จากพี่น้องชุมชนจากเครือข่ายนะครับนอกจากนี้เครือข่ายที่มาช่วยเราก็มีเครือข่ายจากเทศบาลตำบลกระหวันเครือข่าย ศิษย์เก่าโรงเรียนบ้านเดื่อก็ให้มาตลอดเหมือนกันนะครับเครือข่ายผู้ปกครองโรงเรียนบ้านเดื่อเครือข่าย สุขภาพนะครับจากรพ.สต.ก็ช่วยกันนะครับเครือข่ายกลุ่มโรงเรียนน้ำตกห้วยจันทร์เครือข่าย โรงเรียนในอำเภอขุนหาญเครือข่ายการจัดการศึกษาที่เอาชีวิตเป็นตัวตั้งนะครับ ที่ร่วมกับเครือข่ายทาง บ้านโรงเรียนบ้านคูเมืองหลายโรงเรียนที่ร่วมกันพัฒนาในด้าน วิชาการนะครับนะ นะครับนวัตกรรมด้านโอกาสนะครับจากปัญหาที่ว่า นักเรียนขาดเรียนบ่อย บางคนขาดเรียนเป็นประจำนะครับไม่เห็นคุณค่าของการเรียนเท่าที่ควรนะครับได้วางแผนว่า step หนึ่งเราจะขอทุนนะครับเพื่อช่วย เหลือนักเรียนที่ยากจนนะครับนะ สองเราจะฝึกทักษะอาชีพนะครับตามบริบทของเรียนเราคือปลูกผักเลี้ยงปลานี่แหละครับนะครับทีนี้นะครับเมื่อเราดึง step นี้เข้าไปนะครับ step ที่ 1 ผลปรากฏว่า ทุกวันนี้นะครับมียอดอยู่ทั้งหมด 156,000 กว่าบาท step ที่2นะครับนักเรียนที่นี่จะปลูกผักขายเลี้ยงปลา ขายหมดก็เลี้ยงใหม่นะครับทำให้นักเรียนมีรายได้และก็นำไปเป็นการออมนะครับคือ Best Practice เศรษฐกิจโรงเรียนบ้านเดื่อนะครับจะเป็น เพิ่มลดรายจ่ายเพิ่มรายได้และก็การออมนะครับยังผลให้นักเรียนในเขตบริการเข้าเรียนทุกคน นักเรียนจบการศึกษา ทุกคนโดยไม่มีการออกกลางคันนะครับเราวางแผนว่าเราจะสร้างคุณภาพด้วย step ที่3นะครับ3 step สร้างคุณภาพนักเรียนบ้านเดื่อนะครับเราจึงมาวางแผนร่วมกันนะครับได้3 step นะครับนวัตกรรมด้านคุณภาพ step ที่ 1 ขอบริจาคปัจจัยเพื่อตั้งกองทุนนำดอกผลที่บริจาคมาใช้จ้างครูช่วยสอน จัดซื้ออุปกรณ์การเรียน step ที่ 2 เราศึกษาดูงานต้นแบบนะครับส่งครูอบรมตามกลุ่มสาระการเรียนรู้นะครับ step ที่ 3 สร้างบรรยากาศแลกเปลี่ยนเรียนรู้โดยจัดทดสอบวิชาการบ้านเดื่อครับปีการศึกษาละ1ครั้งนะครับ จากที่เราสร้าง3 step นี้นะครับส่งผลให้ ผลสัมฤทธิ์นะครับ NT เราสูงกว่าระดับชาติ 3 ปีติดต่อกันนะครับคือปี 2556 257 และปีการศึกษา 2558 นะครับและก็สูงขึ้นด้วยปีนี้สูงขึ้นกว่าระดับชาติ 16.22 นะครับคือได้ร้อยละ 61 กว่าๆนะครับ และก็ NT นะครับเราสูงขึ้นกว่าระดับชาติมา 5 ปีติดต่อกันผลโอเน็ตเราสูงกว่าระดับชาติ 5 ปีติดต่อกันนะครับปี 2556 นั้นเพิ่มขึ้นสูงกว่าระดับชาติร้อยละ 6.66 นะครับแล้วก็ปี 2557 สูงกว่าระดับชาติร้อยละ 8.05 ปี 2558 สูงกว่าระดับชาติร้อยละ 8.11 คือเราเพิ่มขึ้นทุกปีนะครับทีนี้ผลงานนักเรียนนะครับปี 2558 ก็ได้ระดับชาติ โรงเรียนก็ได้ระดับชาตินะครับ2รางวัล โรงเรียนได้เบสขนาดเล็กนะครับ และก็สถานศึกษาพอเพียงเป็นเลิศนะครับในระดับชาตินะครับ ส่วนโอเบกอวอร์ด เราก็ชนะเลิศ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ2ปีติดต่อกัน 2517 และ 2558 และก็ในระดับชาติเราก็ได้เหรียญทอง ต่อเนื่องกันนะครับ คุณครูก็มีผลงานระดับชาตินะครับ นักเรียนตั้งแต่ปี 2555 มา เราก็ได้ระดับชาตินะครับ ไม่ว่าจะเป็น เด็กเยาวชนดีเด่นแห่งชาติ เด็กที่มีคุณธรรมจริยธรรมนะครับในปี 2556 นะครับ และก็ เด็กที่ มีคุณธรรมจริยธรรมในปี 2557 2 คนนะครับ ปี 2558 นี่เด็กที่มีผลงานพอเพียงเป็นเลิศนะครับนะ งานศิลปหัตถกรรมเราก็ได้ไปตั้งแต่ปี 54 จนถึง ปีปัจจุบันนะครับ เราก็ไประดับภาคทุกปีนะครับ โดยปีล่าสุดได้เหรียญทองที่จังหวัดสุรินทร์ได้ลำดับที่ 12 นะครับนี่คือผลงานของ โรงเรียน นักเรียนครูผู้บริหารนะครับคร่าวๆนะครับ จากความร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับผม จากที่เราพัฒนาโรงเรียนร่วมกันนะครับ ก็เป็นดังวิสัยทัศน์จุดเน้นการพัฒนาโรงเรียนของเรานะครับ ที่ว่าโรงเรียนเหมือนบ้านน่าอยู่ มุ่งสู่สุขภาพดี นักเรียนมีคุณลักษณะและความรู้ได้มาตรฐาน สืบสานความพอเพียง บ้านวัด เครือข่ายพร้อมเพรียงสนับสนุน เรามองว่านักเรียนส่วนหนึ่งนะที่เป็นนักเรียนอ่อนนะครับ การเรียนรู้ไม่ทันเพื่อนยังไงเวลาเรียนในห้องเขาไม่มีความสุขนะครับพอเรียนกิจกรรมตรงนี้นะครับเขาได้เรียนสิ่งที่ชอบ มากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นปลูกผักเลี้ยงปลา นะครับ ทำความสะอาดเขตรับผิดชอบหรือว่ากีฬาอย่างนี้นะครับเขาชอบทำให้เขามีความสุขที่จะเรียนนะครับเมื่อมีความสุขที่จะเรียนสิ่งอื่นก็ตามมานะครับสอดรับกับ ผลสัมฤทธิ์นะครับผลสัมฤทธิ์ จะสูงขึ้นตามมาและก็ การบริหารนะครับชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมซึ่งเป็นสิ่งที่มีคุณค่าอย่างยิ่งนะครับทำให้โรงเรียนเราพัฒนา ในหลายๆอย่างนะครับตามการ ช่วงการพัฒนาของโรงเรียนขนาดเล็กนะครับท่านครับ
คือชุมชนเข้มแข็งชาวบ้าน ช่วยกันคิดช่วยกันทำจนให้ชื่อโรงเรียนมีชื่อเสียงในโรงเรียนมีคนมาดูงานมีทางโรงเรียนอื่นมาดูงานแล้วก็เด็กขยัน ขันแข็งเช่น ปลูกผัก ขาย แล้วก็นักเรียนก็ เรียนเก่งไปสอบโอเน็ตได้สูง แล้วก็นักกีฬาก็ วิ่งมาราธอนก็ได้รับ ถ้วยทุกครั้ง รางวัลที่1ตลอดคือ ชุมชนช่วยกันทั้งหมดไม่ว่าทำอะไรก็แล้วแต่จัดงานอะไรชุมชนก็จะช่วยกันตลอด
และนี่ก็คือผลสัมฤทธิ์นวัตกรรมของพวกหนูค่ะ